วันนี้จะมาทดสอบนะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงวินเทจมอเตอร์ Direct Drive ตัวใหญ่ สวยคลาสสิกเสียงดีมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ยอดนิยมมากๆนะครับ TECHNICS เอส แอล ห้าสิบห้า Made in Japan นะครับ ตัวนี้ นักเล่นนะครับ ต่างหาเล่นกันเลยนะครับ รุ่นนี้หายากมากๆนะครับ เป็นระบบ manual ล้วนๆนะครับ เวลาเล่นก็โยกขึ้นมานะครับ มอเตอร์ก็หมุนนะครับ หมุนเสร็จก็ ยก tone arm มาวางนะครับ เล่นเสร็จก็ off ไว้อย่างนี้นะครับ ยกแผ่นออกนะครับ มีระบบ สามสิบสาม สี่สิบห้า ปรับ speed ได้นะครับ ปรับ speed ได้ มอเตอร์ที่เป็นระบบมอเตอร์ Direct Drive นะครับ ทนทานมากๆนะครับ ผม recap มอเตอร์ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะแกะภายในให้ดูนะครับ แผ่นยางยังสวยนะครับ แล้วก็ platter นี่ขนาดใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ รายละเอียด หัวเข็มใหม่นะครับ เสียงดีเสียงสดใสแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ tone arm อย่างดีนะครับ รุ่นนี้นะครับ น่าเล่นมากๆนะครับ TECHNICS ตัวนี้แท่นใหญ่นะครับ แท่นใหญ่นะครับพอดูนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ อายุ สี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ เครื่องใหญ่หนักนะครับ หนักเกือบ สิบ กิโลนะครับ ตัวนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปด โลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แท่นไม้สวยนะครับ ไม่มีผุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ แต่แท่นนี้ถือว่าสวยนะครับ เว็บนอกนี่ฝรั่งอะไรก็เล่นกันเยอะนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นพี่ก่อนรุ่นพันสองนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเล่นกันนะครับ เพราะว่ามันรอบมันนิ่งแล้วเสถียรมากๆนะครับ เสียงดีนะครับ tone arm รุ่นนี้เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ ฝานะครับ สวยใสนะครับ ไม่แตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ยังสภาพเดิมๆของเขานะครับ เป็นฝาเดิมสามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังเดิมๆอยู่ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีผิวนะครับ เป็นผิวเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ผุไม่ได้อะไรนะครับ เป็นผิวเฉยๆนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็ถือว่าสวยนะครับ แต่ตัวนี้โดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ โดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ ตัว tone arm ต่างๆ นี่ถือว่าแจ๋วนะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องระดับมืออาชีพแล้วนะครับ เขาเล่นกันนะครับ ระดับเซียนนะครับ เขาเล่นกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ในเว็บนอกนะครับ แพงมากๆแล้วนะครับ บางตัวสวยๆเกือบ สองหมื่น นะครับ ก็สภาพประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เราขายกันไม่ถึงนะครับ ใครอยากได้ของดีๆนะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงและดูภายในกันนะครับ ว่าโอเคไหมนะครับ จัดได้เลยนะครับ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นักเล่นนะครับ อย่าได้พลาดนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยแล้วเสียงดีทนทานมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ลืมบอกไปนะครับ เครื่องตัวนี้ใช้ไฟ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ ไฟไฟ หนึ่งร้อย โวลต์ ผมมีหม้อแปลงอะแดปเตอร์ให้นะครับ ลูกหนึ่งนะครับ เอาไปเสียบใช้งานได้เลย ไม่ลูกไม่ไม่ใหญ่ไม่เกะกะนะครับ ข้างในเครื่องนี้จะไม่ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปแกะดูภายในแล้วเดี๋ยวเราทำการทดสอบเสียงกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ โครงสร้างด้านบนก่อนนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ตัวฝานะครับ สวยใสนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นฝาเดิมของเครื่องมาจาก โรงงานนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ถอดออกมาได้ ใส่ได้ถอดได้ง่าย ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพฝาก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ยังสวยใสอยู่นะครับ เป็นฝาเดิมๆของเขานะครับ ไม่แตกใดๆทั้งสิ้น ส่วนตัวนะครับ แผ่นยางรองแผ่นนะครับตัวนี้นะครับหนาปึกเลยนะฮะแล้วก็หนักด้วยคุณภาพดีมากนะครับผ่านกาลเวลามาเกือบห้าสิบปีก็ยังนิ่มอยู่นะครับทนทานนะครับนี่ครับไม่แตกลายงาใดๆทั้งสิ้นนะครับแผ่นคุณภาพยังดีอยู่นะครับนิ่มนะครับ แล้วก็แผ่นใหญ่ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแท่นเครื่องสวยงามนะครับภายในนะครับตัวนี้นะครับ ยอดนิยมมากๆนะครับทนทานมากๆนะครับตัวนี้เขาหาเล่นกันนะครับรุ่นนี้นะครับหายากแล้วนะครับตัวนี้นะครับตัว เพตเตอร์รองนะครับหนาปึกนะครับหนาปึกเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักดีนะครับเป็นอลูมิเนียมหล่ออย่างดีนะครับตัวนี้หนักแล้วรอบหมุนจะเสถียรมากเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์ Direct Drive นะครับเดี๋ยวผมจะแกะภายในให้ดูนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้ โครงสร้างนะครับการวางเครื่องต่างๆออกแบบมาดีมากนะครับตัวนี้นะครับเสถียร นิ่งและมั่นคงนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้เสียงดีเปิดดีนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาใดๆจุกจิกเท่าไหร่นะครับตัวนี้ทนทานสูงนะครับ แขนอาร์มนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยงามนะครับแล้วก็หัวเข็มผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้ดีเสียงสดใสแน่นอนทั้งสองข้างแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับใช้กันยาวๆนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับตัวมอเตอร์ต่างๆนะครับอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนไปดูด้านล่างก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูภายในนะครับด้านล่างของเครื่องเล่นแผ่นเสียง ยอดนิยมนะครับ TECHNICS เอส แอล ห้าสิบห้า หนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับสี่สิบแปดปีแล้วนะครับฝาล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสภาพใหม่สวยนะครับขานะครับก็จะเป็นขาโช้คนะครับเป็นแป้นยางยึดติดกับขาอีกทีหนึ่งนะครับแป้นยางยังเหนียวแน่นนะครับยังไม่ขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับยังแน่นอยู่นะครับ แล้วก็ขาที่ปิดกำมะหยี่ไว้ก็ยังดีอยู่เลยนะครับยังดีอยู่ทั้งสี่ตัวนะครับตัวนี้นะครับ ระบบการสะเทือนของเขาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้แกะฝาออกมาก็จะเจอภายในเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับก็จะมีตัวมอเตอร์ Direct Drive ตัว Regulate ไฟหม้อแปลงตัวปรับความเร็วรอบแล้วก็ตัวครอบ tone arm นะครับ ทีน tone arm นะครับชุดนี้นะครับต่อสายออกไปเข้าตัวแอมนะครับทีนไว้นะครับเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับตัวนี้ นี่นะครับแท่นของเขานะครับสวยงามนะครับแท่นไม้นะครับไม่มีผุใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้นะครับตัวมอเตอร์ Direct Drive รุ่นนี้เนี่ยทนทานมากนะครับทนจริงๆ นะครับผมเคยไปนะครับต่างจังหวัดทิ้งเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะครับเคยไปต่างจังหวัดสามวันนะฮะกลับมายังหมุนอยู่เลยนะครับทนจริงๆนะครับตัวนี้ลืมปิดครับลืมปิด นะครับยังหมุนอยู่นะครับเอาแผ่นออกเก็บแล้วลืมปิดนะฮะ ก็ยังหมุนอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเคยใช้งานอยู่ทนทานมากตัวนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับก็ ยังหมุนอยู่นะครับแต่ว่า นะครับเพื่อความเสถียรและมั่นคงนะครับผมขายไปลูกค้าซื้อไปจะได้สบายใจนะครับใช้งานกันยาวๆนะครับนะครับผมก็ได้ทำการ recap ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ recap ให้นะครับตัวนี้ที่รีออกมานะครับเพราะ cap มันผ่านอายุมานานแล้วนะครับอาจจะมีผลต่อรอบหมุนอาจจะมีไม่นิ่งนะครับอาจจะมีแกว่งๆนิดๆอะไรเงี้ยแต่ผมเปลี่ยนเลยนะครับชัวร์ๆนะครับชัวร์ๆเลย นะครับซื้อไปนะครับคนซื้อไปจะได้สบายใจนะครับใช้งานดีๆสบายๆนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเปลี่ยนให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แล้วก็เสียไงก็รับประกันให้นะครับไม่ใช่ขายแล้วขายเลยตัวใครตัวมันไม่ใช่นะครับผมทำให้อย่างดีทุกอย่างนะครับ เห็นได้เลยนะครับภายในก็จะเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับของเราแน่นอนนะครับแล้วก็เครื่องตัวนี้ใช้ไฟหนึ่งร้อยโวลต์นะครับผมมีหม้อแปลงอะแดปเตอร์ให้นะครับด้านนอกนะครับอย่าเอาอะไรมาใส่ไว้หรืออย่าถอดหม้อนี้ไปพันโดยเด็ดขาดนะครับเดิมๆดีที่สุดนะครับนะครับอย่าไปยุ่งของเขานะครับ นะครับใช้หม้อแปลงลูกเล็กๆนะครับผมมีให้เลยนะครับด้านนอกนะครับเอาไปเสียบใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวทดสอบเสียงกันนะครับครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันเลยนะครับตัวนี้นะครับผมเปิดฝาเล่นนะครับแบบที่นักเล่นเขาเล่นกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าฝามันใหญ่นะครับเวลาเราเปิดเดี๋ยวมันจะบังเสียงลำโพงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ปลดล็อกแขนอาร์มนะครับแล้วก็ ดึงตัว ปิดปลายเข็มออกนะครับทีนี้ก็เอาแผ่นใส่นะครับ แผ่นใส่เสร็จเราก็สับสวิตช์มาเลยครับ speed สามสิบสามนะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับชดเชยรอบได้นะครับช้าเร็วได้หมดนะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวทดสอบกันเลยนะครับ
งวดนี้พี่รวยถูกหวยที่หนึ่ง บึงด้วยสีตรอง ขับมาหาน้องที่เมือง ชัยนาทอยู่ดีกินดีประนีน้องคิดถึงประคองเหมือนใจจะขาดออกจากชัยนาทมุ่งสู่ตาคลี ไปเยี่ยมประคองโอ้น้องเจ้าเอ๋ยพี่เคยคะนึง ชอบเพลงคิดถึง ซึ้งใจเหลือทิ้ง สุขใจสุขกายสบายแสนขอให้มีแฟนหน้าตาเหมือนพี่นะจ๊ะคนดีถ้า มีแต่งงาน ออกจากตาคลีและที่ชัยนาทมุ่งยังโคราชดินแดนอีสาน แวะเยี่ยมนงยาวลานสาวยาโม อยู่ได้ไม่นานออกจากอีสานมุ่งสู่ยะลา ไปเยี่ยมนงครานบุลังสักหน่อย ค่อยกลับสุพรรณไปนอนหลับฝัน สุพรรณเออดีกว่า หลับตาทอดกายกอดกายมอนคิดถึงอำพรสาวชาววัดป่าฝ่ามอนขึ้นมานึกว่า กอัมพร ออกจากตาคลีและที่ชัยนาทมุ่งยังโคราชดินแดนอีสาน แวะเยี่ยมนงยาวลานสาวยาโม อยู่ได้ไม่นาน ออกจากอีสานมุ่งสู่ยะลา ไปเยี่ยมน้องครานบุลังสักหน่อย ค่อยกลับสุพรรณ ไปนอนหลับฝันสุพรรณเออดีกว่า หลับตาทอดกายกอดกายหมอนคิดถึงอำพรสาวชาววัดป่าคว้าหมอนขึ้นมานึกว่า อัมพรเออ
นี่นะครับ เวลาเราเลิกเล่นนะครับ ก็สามารถใช้ลิฟต์ก็ได้นะครับ ใช้ลิฟต์ช่วยยกนะครับ ถ้าไม่ถนัดเอามือยกนะครับ ใช้ลิฟต์ช่วยยกได้นะครับ หรือเริ่มเล่นเราก็ใช้ลิฟต์ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยลิฟต์ลงนะครับ ปล่อยลิฟต์ลงแบบนี้นะครับ เขาก็จะลงไปเล่นเองนะครับ นี่ไงประมาณนี้นะครับนะฮะ ก็ใช้งานถือว่าก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่ว่าระบบรุ่นพวกนี้เนี่ย ระบบมืออาชีพเขาเล่นกันนะครับ ไม่ที่ไม่มีระบบออโต้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ของดีๆมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ